เอาวันนี้จ๊าบมีความฝันอะไรครับ
อยากจะเปิดหน้าร้านขายส้มตำให้แม่ครับ
ก็คือแค่ดึงประตูเหล็กออกแค่แค่นี้คุณเปิดได้
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ครับ ปกติมันเป็นรถเข็นเล็กๆ แล้วก็มุงจากช่วงนี้หน้าฝนด้วย และโดนโควิดด้วย ก็เลยอยากจะมีหน้าร้านให้แม่
วันนี้น้องจ๊าบจะสานความฝันเปิดหน้าร้านขายส้มตำให้แม่ได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงจดหมายจากแม่ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ขวัญ หา จดหมายของแม่ส่งมา เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกทมเจียนบ้า หน้าฝนแล้ง พ่อก็ซ้ำมีอันต้องตายเพราะมีโจรปล้นควายใช้อุบายเสแสร้งทั้งยิงแทงพ่อยับดับสิ้นใจ บาปซ้ำกรรมมาน้องสาวข้าเป็นไป โดนขืนใจเป็นบ้าไม่เสียคน แสนช้ำดังโดนเท้าย่ำดวงแดง ท้ายจดหมายของแม่ ระบายทุกแย่ แก่ทุกทน ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอ ขอน้ำใจลูกบ้างหาสตางค์มาบ้านบ้างสิ เจ้าเป็นนักร้องร่ำรวยทองเงินมี ช่วยแม่ที่แม่ไรที่ไม้มอง โอ้ยหิว หิวจนไส้กิ่วอดเอา แม่จะรู้หรือเปล่าลูกแม่กินข้าวกับเกลือพริกผง สร้อยและแหวนที่แม่ให้มาเห็นหัวหน้า ท่านยืมแล้วก็ลืมคืนให้ถามที่ไรก็ทำเล่น คง แม่ทุกเต็มกลืนลูกขอคืนป่าดง หัวหน้าวงขอสร้อยคอ ผมคืน
คือฟังเรื่องราวของน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นคือห่วงคุณแม่รักคุณแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยก็ คือให้กำลังใจน้องว่าพัฒนาต่อไปเนาะในเรื่องของการร้องไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่วันนี้จะชนะหรือแพ้อะไรอย่างเงี้ยพี่เองก็ให้กำลังใจตลอดนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับผมเชิญน้องทาครับ
ขอบคุณพี่ลิงค่ะ
ครับผม
ค่ะ จ้าสวัสดีลูกจ้าสวัสดีครับโอ้จ้าบ
จ๊าบ
จ้าบจริงๆเลยจ้าบนะคือ สิ่งที่ลูกผู้ชายควรเป็นอย่างเงี้ยคิดถูกแล้วลูกเอาความรู้อยู่กับตัว มันสามารถจะไปต่อยอดให้กับชีวิตได้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะคิดว่าเพื่อครอบครัวก็เลยตัดสินใจไม่เรียนตรงนั้นมันก็ไม่ได้เสียหายเนาะมันมันมันอาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็ยังทันก็บอกคนเราไม่แก่เกินเรียนลูก ขอให้มีความตั้งใจเหอะตั้งใจเรียนให้จบนะคะสิ่งที่ทำให้กับแม่ให้กับครอบครัวคือสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วนะคะก็แม่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะพูดถึงการร้องเพลงรู้ไหมเสียงเราคล้ายใครมากรู้ไหม
คล้ายใครฮะ คนที่ตายไปแล้วหรือยังอยู่
ไม่รู้
ใกล้แล้วใกล้
ได้ไหม
ใกล้
ไม่ตายแต่เหมือนใกล้ตายแล้วเหมือนเกือบตายแล้ว
เออเพราะทำงานเยอะช่วง
อืม ไอ้ที่เออใช่เห็นทำงานทั้งวี่ทั้งวันเช้ายันดึกดึกยันเช้า
เออ
ที่ร้องเพลงกระทงหลงทางรู้จักไหม วันนั้นน่ะเขาร้องเสียงเขาเหมือนเขามากเลยจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากร้องเพลงแนวเขานะ
จ๊าบต้องฝึกไว้นะลูกเผื่อเขาเป็นอะไรไปหนูจะได้แทนเขาได้
เออจ๊าบจะแทนเขาได้
โหพี่รักน้องเหลือเกิน
ที่ฟังจากหางเสียงอะไรต่างๆเนาะพอมาร้องเพลงจดหมายจากแม่ซึ่งเป็นเพลงที่ร้องยากนะเพลงพี่ต้อมนี่ร้องยากสุดๆคือเวลาที่เล่นด้วยด้วยความเป็นพี่ต้อมเนี่ยพื้นมาตรฐานของเขาเนี่ยโอ้โห ละเอียดยิบแต่เราทำในรูปแบบที่เราเราได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเพียงแต่อาจจะด้วยการเรื้อเวทีไปนานการร้องเพลงมันก็เลยทำให้มีสะดุดติดขัดกันบ้างมันไม่ลื่นไหลแต่ถามว่ามีของดีอยู่ไหมมีไปต่อยอดให้ได้ ขอให้โชคดีให้กำลังใจจ้ะ
เชิญพี่สุครับ
บอกว่าดีใจนะเห็นเด็กๆรุ่นนี้คือรุ่นรุ่นเดียวกับลูกชายคนโตเจ๊ไงเอออยากช่วยพ่อแม่อยากทำมาหากินเป็นเรื่องที่ดีลูกเพราะเด็กบางคนเนี่ยคือ คือถ้าถ้าหลุดจากเรียนไม่เรียนแล้วคือไม่เอาเลย อันนี้เหมือนเขาไปเรียนรู้ชีวิตแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเออ การมีความรู้ผ่านห้องเรียนเนี่ยมันช่วยให้การใช้ชีวิตนอกห้องเรียน ได้ง่ายขึ้นมีโอกาสมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเลยที่หนูคิดและทำ อยากช่วยแม่คือออกจากบ้านไม่ต้องแบกของไกลไม่ต้องเข็นรถไกลแม่ไม่ต้องลำบากมากก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วนเรื่องการร้องเพลงก็เสียงก็เป็นตระกูลเดียวกับพี่กุ้ง พี่เอนี่แหละ ก็เลยทำให้นึกถึงภาพว่าหนูชอบเล่นลิเกไหมลูก คือลักษณะรูปร่างหน้าตาหัวเขาเนี่ยถ้าเขาเคียนหัวเป็นลิเกนะเขาจะหล่อมากเนาะ หล่อกว่าพระเอกลิเกบางคนเนี่ยมันใกล้หมดอายุแล้วไง
จริงๆจ๊าบเตรียมตัวแทนได้เลยลูก
แล้วแม่ยกจะตรึมเลยอ่ะ
อืม
เออ
แล้วก็จะสบายเลย
อีกหน่อยแม่ไม่ต้องทำอะไร
ถ้าแม่ยกไม่มีมีแม่ แม่ยอแม่ยอปอปั้น
เออ
แม่ยิ้ม แม่ยิ้มมาหา
แหละ
เพราะเพลงที่เลือกมาเพลงจดหมายจากแม่เนี่ยมันเป็นเพลงที่ยากแล้วหนูก็พูดแล้วว่าไม่ได้ร้องมานานแล้วใช่ไหมลูกเพลง เสียงเนี่ยนะเพราะนะ เสียงน่าฟังนะลูกแต่ด้วยความที่มัน มันขาดการ ใช้งานมันไม่ได้ออกกำลังกายเสียงมานาน
มันรื้อมันเรื้อมันใช่
มันเรื้อ
นะครับก็ต้องฝึกต่อลูกเป็นกำลังใจให้ลูกจ๋าครับ
เชิญครับพ่อพระเอกลิเก
ขึ้นเพลงมาเสียงหวานจริงๆแล้วก็เสียงแบบว่าน่าฟังเลยชวนฟังเลยนะครับนี่ถ้าจับเพลงทางถูกๆเหมือนที่พระเอกลิเกคนหนึ่งเขาร้องเอาไว้นะ
กุ้งสุธิราชอะนะ
แล้ว เพราะว่าต้องรีบร้องนะเพราะว่าอีกไม่นานกุ้งก็จะไม่อยู่แล้วเหมือนกัน เสียงดีเลยนะเป็นเสียงที่มีเสน่ห์แล้วเสียงลูกอ้อนลูกอะไรเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ช่วงช่วงที่เขาร้องท่อนที่มันยังไม่สูงอะนะ
ใช่
ควัน หายเสียงเขาแหบแหบมีติดแหบแหบแหลมแหลมแหบแหบนะ
ใช่ครับ ใช่มันนั่นคือเสน่ห์ที่เขามีติดตัวอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าแต่พวกเราฟังว่ามันเพราะถ้าเกิดว่าหนูชอบในการร้องเพลงนะลูก
เออ เออ เออ
ข้อที่ปรับ ในเรื่องของที่ต้องปรับนะลูกนะ ขึ้นเพลงสำคัญที่สุดขึ้นเพลงกับจบเพลงสำคัญวันนี้ขึ้นเพลงยังไม่ดีนะลูกมีกึกกึกกักกักควัน หาย หนึ่งก็คือเรื่องขึ้นหัวเพลงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสองนั่นก็คืออาการสั่นยังมีอยู่ ที่เห็นอยู่ในเนื้อเสียงหนูไม่รู้ว่าวันนี้หนูจะประหม่าหรือตื่นเต้นหรือไม่นะลูกแต่ว่ามันมีสั่นตอนแรกอะเราฟังว่าเฮ้ยน้องมันมีมันเหมือนแอคโคอยู่ในตัวตอน
มัน vibration
ไม่แข็งแรง
ปลายๆเสียง
เสียงเขาไม่แข็งแรง
ไม่ใช่เสียงก็ไม่แข็งแรง
ใช่
เสียงเขาไม่แข็งแรง
สุดท้ายก็เลยคือมีอาการสั่นลูกส่วนสิ่งที่สามนั่นก็คือบางคำร้องต้องร้องให้สุด วันนี้ที่ติ๊กเอาไว้เลยเพราะว่าเห็นว่าเขาไปต่อได้เราก็เลยต้องบอกครับอย่างเช่นหน้าฝนแล้ง มันยังไปได้อีกอันนี้พี่เอมันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่พี่เห็นว่าหนูทำได้นะแล้วก็เลยอยากให้หนูกลับไปฝึกแล้วก็ที่พูดเยอะเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเราอยากได้เขาเป็นลูกศิษย์จริงๆนะเขามีของ
ไม่เพราะว่า
เขามีเขาเขาใช่คือเขาต่อยอดได้
มีเครื่องมีครบเครื่องอ่ะจริงๆ
เขาพูดขนาดนี้แล้วมึงจะไปอีกไหม
เลยอะ
เนี่ย ไปเป็นลิเกไหมจะมา
อยาก
เฮ้ยไม่ใช่ต้องมาอย่างงี้
ไม่ใช่จะมา
เอาอีกละ
จะไป
เอาอีกละ
ไหนลองสิลูก
จะไป
เอาไป
จะไป
นั่นดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อะ
มือนะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เออ
มือก็ด
อะ
จะมีา
จะมา
นั่น
เอ
เอ้ย
โอ้ยมือดี
อ ไม่แต่พอเราเขาทำเขาทำมีคือลิเกนะ
เออ
ตายแล้วตาย
แต่อีกคนเออไม่อีกคนอ่ะอีกคนอ่ะ
โอ้ ตาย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 
ไม่ ตาย
ต่อเจ๊ก็จะเล่นกันหน่อยก็ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
เอา เอาขอโทษเอามีด้วยเหรอ
พอแล้ว จบจบจบ
ตายแล้วตายโอ้
จบ
จบไหม
ตาย
ยังอีก
ตายตายตาย
นะลูก
ยังไม่ยังไม่จบ
เอ้าสรุปเรื่องเพลง
ยังไม่จบมุกเหรอ
ยัง
ว่าจริงๆแล้วนะลูกนะเพลงเนี่ยมันยากมันยากแล้วก็จริงๆหนูมีของอยู่ในตัวแต่ว่าเราวันนี้มันก็ต้องว่าไปตามเกมแล้วก็อยากแนะนำจริงๆเพราะว่าหนูหนูสามารถที่จะทำได้เสียงหนูมีมนต์ถ้าไปต่อยอดแล้วไปฝึกเพราะฉะนั้นมีโอกาสทำเลยลูกเหมือนอย่างที่หนูมาในวันนี้พวกเราขอให้หนูประสบความสำเร็จนะลูกนะทุกสิ่งทุกประการโชคดีครับ
เอาเดี๋ยวพอแล้ว
แชมป์สิบเอ็ดสมัยของเราอังกอร์จากยโสธรครับอยากได้เงินมาซ่อมแซมบ้านให้ตากับยายตอนนี้สะสมเงินไปทั้งสิ้น หนึ่ แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับอีกหนึ่งคนที่มีฝันจ๊าบจากอยุธยาครับอยากได้เงินมาทำร้านส้มตำใหม่ให้แม่นะครับใครจะได้ไปร้องเพลงกับนักร้องนำโชคผมจะขอหนึ่งคะแนนแรกจากพี่สุถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
อังกอร์จ้ะ
อังกอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งต่อศูนย์นะครับอังกอร์นำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพี่เอนะครับถ้าพี่เอให้อังกอร์อังกอร์จะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยส่วนจ๊าบกลับอยุธยาครับเชิญครับ
อังกอร์ครับ
อังกอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
สองต่อศูนย์อังกอร์ได้เป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยครับพี่ทาครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
คะแนนนี้เป็นกำลังใจให้จ๊าบนะ อย่าหยุดที่จะฝัน อย่าหยุดที่จะเดินต่อให้ได้ในสิ่งที่เรารัก ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่องที่ตัวเองทำ โชคดีครับ หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนนให้จ๊าบครับ สองต่อหนึ่งครับ เอาละครับวันนี้จ๊าบฝันมันไปได้ไม่ไกลมาก แต่ก็ฝันต่อได้นะ ฉะนั้นโอกาสฝันของเรายังมีอีกหลายครั้งฉะนั้นโอกาสไม่ใช่มืดมนและหมดแค่นี้
ฝันหลายๆอย่าง
นะวันนี้ก็เอาเงินไปต่อยอดชีวิตหรือทำร้านเล็กๆหรืออย่างไรก่อนนะครับรับ ห้าพัน บาทกลับบ้านครับ เชิญจ้าบครับ พี่ยุ้ย
ค่ะ
วันนี้พี่ยุ้ยจะร้องเพลงอะไรกับน้องอังกอร์
พกเมียไหมคะ
พกเมียมา
อ่า
พกเมียมาด้วยเหรอ
ด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเอออังกอร์ร้องเป็นเปล่า
ร้องเป็นค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าง่ายแล้วเอ้างั้นไม่ต้องต่อเลยไปโชว์เลย
อื ม
โอ้ยนิดนึงนิดนึง
เอาสิ
เอา
ผมว่าให้เวลาน้องอังกอร์กับคุณยุ้ยญาติเยอะเขาต่อเพลงกันสักหน่อยก็ดีนะครับเพื่อที่น้องอังกอร์จะได้คว้าห้าดาวสะสมเงินจากต้นสอยดาวให้ได้เยอะๆเพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านให้กับตายายเพราะตอนนี้บ้านทั้งเก่าและทรุดโทรมเป็นอย่างมากครับ
ทำไมถึงห่วงตากับยายมากที่สุด
ตากับยายเลี้ยงแบบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แล้วก็แบบตอนนี้ก็แก่มากแล้วอะค่ะ อยากดูแลเขาเหมือนที่แบบเขาดูแลเรา หนูจึงอยากเอาความสามารถในการร้องเพลงของหนูมาทำความฝันให้สำเร็จค่ะ เพราะว่าความฝันของหนูคือความหวังของครอบครัวค่ะ
และกติการะหว่างที่ featuring ทุกการกดมีค่าหนึ่งคะแนน ทุกๆ ยี่สิบ คะแนนรับไปเลยดาวหนึ่งดวงซึ่งดาวมีสูงสุด ห้า ดวงและตอนนี้น้องอังกอร์กับคุณยุ้ยญาติเยอะก็พร้อมกันแล้วครับ พวกเราไปส่งเสียงเชียร์ดังๆ มอบกำลังใจเยอะๆให้พวกเขาทั้งคู่กันเลยครับ ในบทเพลงพกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอซะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นั้นพกเมียมาด้วย
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งแล้วแม่ดันกระเซ เอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโป หล่อจังหน้านั้นยังสดแม่ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงๆไม่น่าพกมาด้วย
พกเมีย
เมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยละหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินโด ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยละหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินโด ไม่น่าพกเมียมา
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
แม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับวันนี้น้องอังกอร์ทำโชว์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆได้คว้าไปได้ห้าดาวชื่นชมในความสามารถของเด็กสาวขี้อายคนนี้จริงๆครับ
โอ้โห สุดยอดเลย นักร้องของเรานะครับโดยเฉพาะนักร้องนำโชคนะครับ
ครับ
ไม่ทำอะไรเลยครับ
เชียร์อย่างเดียว
เชียร์ลำวงอย่างเดียวแล้วปล่อยให้ปล่อยให้อังกอร์นะครับร้องเต็ม steam เลย
ก็กลัวทางบ้านเขาว่าเอาเดี๋ยวหาว่าแหมแบบทำไมไม่ปล่อยให้น้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลักษณะลักษณะกินแรงจนเหนื่อย
เขาเป็นพี่เลี้ยง
มันก็จะรู้มากนิดนึง
ร้องประคองไปตลอดเลยนะเวลานั้น
สำหรับเสียงน้องอะยุ้ยว่าคือคือยุ้ยชอบอะค่ะแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าน้องได้เป็นนักร้องจริงๆอะมันก็ต้องมีครูแล้วก็คนที่เขาแต่งเพลงโปรดิวเซอร์อะไรแบบเนี้ยคอยมา
ให้เหมาะกับเขาที่สุดนะ
ใช่
ที่ถือว่าสุดยอดเลยก็ถึงจริงๆถึงห้าดวง อ้าวหาหนึ่งหมื่นให้เจอไปที่ต้นสอยดาวครับ
และก็ถึงเวลาที่รอคอยกับต้นสอยดาวจากการร่วมร้อง featuring ระหว่างน้องอังกอร์และคุณยุ้ยญาติเยอะพวกเขาสามารถคว้าไปได้ห้าดาวมีสิทธิ์สอยดาวห้าดวงวันนี้น้องอังกอร์จะสะสมเงินทำความฝันซ่อมแซมบ้านให้กับตายายเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทไปได้อีกเท่าไหร่ไปเอาใจช่วยเธอให้สะสมเงินได้เยอะๆกันเลยครับ
เอาละดวงแรกหมายเลขอะไรครับ
ดวงแรกหนูให้พี่ยุ้ยเป็นคนเลือกค่ะ
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่นะครับ
ดวงแรกพี่ยุ้ย
ดวงต่อไป
ดวงที่สองให้พี่ยุ้ยได้ไหม
พี่ยุ้ย
ยุ้ยหรือย้อย
พี่ยุ้ย
พี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยอยากเลือก
พี่ยุ้ย
เอาเลยลูกเอาเลย
เอาอันไหนเอาอันไหน
พ่อเอาเลขอะไรเลขหกครับพ่อเอาเลขหกนะครับ พ่อเลขหก อ้าวหมายเลขต่อไป
ห้า
อะไรดี
ขอห้าลูกจ๋าขอเลขห้านะ
เอ้ยต้องหัว
หมายเลขห้านะครับ
บ้าไปแล้ว
เราฟันสวยเราต้องหัวเราะดังๆฮ่า
หมายเลขต่อไป
สามค่ะ
หมายเลข
เก๋ดีว่ะ
สามนะครับ หมายเลขต่อไป อะไรดี
หนึ่ง เออต้องเป็นที่หนึ่งตลอด
หมายเลขหนึ่งนะครับพ่อบอกหมายเลขหนึ่งนะครับ
ต้องเลือกไว้
อ้าวเรียบร้อย ไล่ไปเลยหมายเลขสี่ก่อนนะครับนักร้องนำโชคเลือกหมายเลขอะไรไว้
หนึ่งหมื่นหมายเลขสี่
หมายเลขสี่มาดูใช่ไหม
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
โอ้
<laughs>
ย
สอง
อ่าอ่าสองแสนแล้วตอนนี้
เฮ้ยสองแสน
สองแสน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
แล้ว
สองแสน
เฮ้ยสอง
สองแสนแล้ว
แล้ววะ
แสนแล้ว
เว้ย
เฮ้ย
สองแสนแล้วนะครับหมายเลขสาม
หนึ่งหมื่น
จะเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่น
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 อ้าวหนึ่งพัน
ใครเลือกวะ
ไป
สองแสนหนึ่งพัน
ใครเลือก
หมายเลขต่อไป
ไอ้อังคอ
หมายเลขหนึ่ง
หนึ่ง
นี่แหละหนึ่งหมื่น
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หมื่น
เฮ้ย โอ้ย
บอกแล้วว่าสองพัน
อ่า
เฮ้ย
สองแสนสามพันบาทหมายเลขหกครับ ไล่ไปเลยนะ หมายเลขหกนะครับ หนึ่งหมื่น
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 หนึ่งหมื่น เอา
โอ้ย
เอาแล้ว
แล้ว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 
เฮ้ย
สองแสนห้าพัน
แล้ว
หมายเลขห้าใครเลือกครับ
หนึ่งหมื่น
คุณสุนารี คุณคุณคุณยุ้ย ญาติน้อย
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
ตาแม่
หนึ่งหมื่น
อ่ะตา
ตาไม่เจอตาแม่
หนึ่งหมื่น
ตาแม่
ตาเม
ตาไม่เจอ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
โอ้โห มารับไปอีกหนึ่งหมื่นนะครับผมโอ้โหเอามาเฉลยกันหน่อย
อ่ะกรรมการ
อ่ะพร้อม
กรรมการพร้อมกันตาแม่ตาแม่เต๋อ
หมายเลขสองนะครับก็คือ
สองพัน
สองพันนะครับ
ครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบมอบเงินรางวัลเพื่อเติมแรงใจฮึดสู้ชีวิตสานความฝันของคุณให้เป็นจริง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เอ๊ ขอบคุณนะครับเอ๊
โอ้โห นี่อีกไม่กี่ครั้งโอ้โหนี่จะไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยนะ
เก่งมาก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยาวๆไปลูก
ไปเรื่อยๆนะลูกวันนี้ขอบคุณน้องยุ้ยมากนะครับให้เกียรติมาในรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ยุ้ย
ขอบคุณที่มานำโชคนะครับกลับมาพบกันไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค
จับจีบขยุมมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนะช่วยร้องหน่อยค่ะ เรื่อยไปนะลงตรงหัวไหล่
เห็นทำกาแฟออกมา
อ่ะทำกาแฟนงคอฟฟี่
ล่าสุดผมได้ไปนะแล้วก็พอตอนอาบน้ำนะตอนอาบน้ำนะฉีกซองนะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วเทในท่อน้ำไหลลงหู
อ่า
โอ้ยน้ำน้ำไหลลงหูอย่างนี้
มันคล้ายๆโซดาไฟ จะบ้าเหรอพี่ลิง
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว หักปานดวงแก้ว แพงปานตาน้องสิทำใจ
วันนี้เนี่ยมารายการไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค คุณลุงบอกกับทีมงานว่า ลุงไม่รู้หรอกชนะไม่ชนะแต่ลุงรู้ว่าลุงได้ห้าพัน
ครับ
มันมีแบบว่าเดินไปทุ่งแล้วร้องไห้คนเดียวมีไหม
มีครับ เมื่อคืนผมนอนร้องไห้มาก ผมว่าไม่มีตังค์จะมาเนาะ เมียผมว่าเออมีมีมีพันหนึ่งให้ไป
พันสุดท้าย
ครับพันสุดท้ายที่เก็บไว้ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง
เสียงพุ่งดีจัง
ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว